ปลากระป๋องที่ลำไยไหทองคำกินในสนามบิน คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ จริงๆภาพนี้เนี่ยพี่บอยดูแล้วดูอีกทำไมมันกินง่ายจังวะ กินปลากระป๋องกับผักใครๆก็รักเราได้ และใครๆก็เกลียดเราได้ สวัสดีค่ะทุกคนคะจริงใจเล่านะคะลำไยไหทองคำค่ะ ปลากระป๋องกระป๋องเดียวเท่านั้นกลายเป็นประเด็นไวรัลนะคะ โอ้โห เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่บอยอยากพูดมากเลย เพราะมองว่าน่าจะเล่าได้สนุกนะคะ เพราะว่าไม่น่าเชื่อว่านี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่มันนำไปสู่คำพูดหรือว่าสุภาษิตที่เขาเปรียบเทียบกันเห็นภาพได้ชัดเลยนะคะสำหรับกรณีหรือว่าปลากระป๋องที่ลำไยไหทองคำกินในสนามบินนั่นก็คือคำที่จะพูดตรงนี้เลย คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ กรณีลำไยเป็นแบบนี้จริงๆ เดี๋ยวเราเล่านะคะ เพราะว่าไม่น่าเชื่อแหละว่า ภาพที่มันดูมีความสุขกับการกินอาหาร ในรสนิยมในความเป็นส่วนตัว แต่แค่ว่าถ่ายลงโซเชียล กลายเป็นไวรัล กลายเป็นประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ และกลายเป็นเรื่องที่จริงใจเล่าต้องนำมาเล่าให้พวกเธอฟังนะคะอ่ะเธอฟังแล้วเธอคิดตามสิว่าสิ่งที่พี่บอยขยาย พี่บอยพูด พี่บอยคิด และพี่บอยจะเล่าใน อี พี นี้เธอเห็นด้วยหรือเปล่าค่ะ ต้องขอบคุณสปอนของพี่บอยนะคะ อยู่กับพี่บอยมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เดือนนี้เริ่มต้นมีสามผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ และวันนี้ฟาเกอร์ไทยแลนด์ส่งผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่จะดูแลเส้นผมพวกคุณคนไทยได้ทุกวันค่ะ ตัวนี้เราใช้ชื่อว่า Bond Booster Plex Pro Hair Treatment ปกป้องทุกเส้นผมพร้อมบำรุงให้นุ่มลื่นเงางามในหนึ่งนาทีค่ะ เพราะว่าเขามีสารสกัดตัวใหม่ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมในการที่จะใส่สรรพคุณตัวดีลงไป เพื่อให้เส้นผมของเราดูเงางามและใช้ได้ทุกวันค่ะ นี่คือ อาวิรานาโน เทคโนโลยีที่มีเฉพาะฟาเกอร์ไทยแลนด์เท่านั้น จะเพิ่มประสิทธิภาพในการซึมลึกเข้าสู่เส้นผมได้ง่ายขึ้น อุดมไปด้วยสารสำคัญที่จะช่วยบำรุงเส้นผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก และวิตามินอีค่ะ เส้นผมของเราหลังจากโดนความร้อนและใช้ตัวนี้จะกลับมาแข็งแรง เก้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากการวิจัยนะคะ และช่วยปริดเกล็ดผมที่แห้งให้นุ่มลื่นคืนชีวิตชีวากลับมาในหนึ่งนาที พูดง่ายๆว่าสีขาว สีขาวครีม เดือนก่อนเนี่ยก็จะช่วยฟื้นฟูเส้นผมจากการโดนเคมีเธอ มันจะเป็นแบบทำสีทำดัดใช่ไหม แต่ตัวนี้ค่ะ บางคนเจอไดทุกวัน เจอความร้อน เจอแสงแดดผมแตกปลาย ปลายชี้ฟู อ่ะใช้ตัวนี้นะคะ สูตรใหม่ซองสีฟ้า ใช้แทนครีมนวดได้เลยในทุกวัน ซื้อได้ในช่องทางซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ปักตะกร้า แล้วก็ลิงก์ที่พี่บอยปักไว้ให้ คุณกดสั่งซื้อได้เลย ใหม่ล่าสุดเลยนะเธอ เมื่อวานไปลำปาง ทุกคนทักหมด ฟาเกอร์ไทยแลนด์ อ่า นะดีใจกับลูกค้าด้วยนะคะ ที่ แฟนๆอยู่ทั่วไทยจริงๆค่ะเข้าเรื่องของเรากับการพูดถึงน้องลำไยไหทองคำอ่ะเริ่มต้นด้วยภาพนี้ก่อนจริงๆภาพนี้เนี่ยพี่บอยดูแล้วดูอีกดูไม่ต่ำกว่าห้ารอบ เพราะอะไรเพราะว่ามันน่ารักคือไม่น่าเชื่อว่าจะมีใครที่กล้าอาจใช้คำนี้เนาะจะมีใครที่กล้าและจะมีใครที่ชอบกินปลากระป๋องเบอร์นี้พี่บอยเป็นคนหนึ่งที่ทานได้แต่ไม่เคยคิดที่จะหยิบปลากระป๋องลงไปในกระเป๋าติดตัวเพื่อจะเดินทางเนาะมากสุดพี่บอยก็จะใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์ที่พี่บอยทานประจำทากับแยมบ้างอะไรบ้างกระปุกเล็กๆที่เขาอนุญาตให้ขึ้นเครื่องได้หรือก็มีเหมือนกันที่พกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็น cup ใส่ลงไปแล้วก็ไปขอน้ำร้อนแอร์บนเครื่องเวลาทานเวลาเดินทางไกลๆ flight แบบไปยุโรปไปอเมริกาไปบราซิลอย่างเงี้ยพี่บอยก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะแต่ว่าก็จะทานบนเครื่องก็มีบ้างที่เคยไปต่อเครื่องที่ดูไบแล้วก็ทานไปเอาน้ำร้อนที่สนามบินนะคะใส่ลงไปแล้วก็ทานแต่ว่าเราก็จะเห็น เห็นการประจำเกาหลีญี่ปุ่นเขาก็จะทำเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ปลากระป๋องเนี่ยฉันบอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกและตอนเห็นในความรู้สึกส่วนตัวนะในความรู้สึกส่วนตัวครั้งแรกที่เห็นก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันกินง่ายจังวะกินกับผักเออทำไมมันดูอร่อยมันคงเหมือนอารมณ์กินยำเนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีพริกซอยหั่นลงไปบีบมะนาวสักนิดนึงมันจะ perfect มากอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวและก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นประเด็นดราม่ามากๆเพราะว่าไอ้ปลากระป๋องกระป๋องนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาจริงๆเนาะก็ช่วยชีวิตอะเวลาที่เราอยากอาหารไทยในต่างประเทศเนี่ยลำไยเนี่ยเดินทางไปออสเตรเลียไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศออสเตรเลียก็จะไปสี่เมืองเมืองที่ไปก็ประกอบไปด้วยซิดนีย์โอ้เมืองใหญ่เมลเบิร์นเมืองใหญ่แอดดิเลดแล้วก็บริสเบนบริสเบนก็กำลังจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก สองพันสามสิบสอง เนาะก็ไปสี่เมืองใหญ่ๆที่มีคนไทยด้วยนะคะแล้วก็ไปตั้งแปดวันเพราะฉะนั้นคำว่าไปแปดวันจะรู้ดีว่าการโหยกลิ่นแล้วก็รสของความเป็นไทยมันก็อยากเนาะก็ไม่แปลกระหว่างรอเครื่องขากลับก็เลยควักปลากระป๋องขึ้นมาทานทีนี้เนี่ยไปกันตั้งหลายชีวิตใช่ไหมยี่สิบชีวิตมันก็จะต้องมีคนทำคอนเทนต์อะไรบ้างหลายคนที่เป็นแฟนในเมืองไทยไม่ได้เห็นโชว์ที่เอามาลงกันทุกคืนมันก็ต้องมีคอนเทนต์ทีนี้เนี่ยก่อนจะลงรายละเอียดเนาะว่าดราม่าอะไรกันเมาส์เรื่องอะไรกันก็ต้องยอมรับว่าลำไยถือว่าเป็นคนที่อยู่ในแสง แล้วก็สามารถที่จะสร้างโมเมนตัมสร้างความต่อเนื่องในตัวเองกับการอยู่บนโซเชียลหรืออยู่ในกระแสสังคมได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดไม่ถึงเนาะกินปลากระป๋องแบบนี้คนดูเป็นร้อยคนดูเป็นสิบคนดูมากมายมหาศาลสื่อเอาไปลงข่าวกันเยอะแยะคน ดูกันเรียกว่าถล่มทลายก็กลายเป็นต้องบอกว่าอย่างนี้สำเร็จใดๆก็แล้วแต่นะคะคนจะด่าคนจะวิจารณ์ความไม่เหมาะสมมารยาทกาลเทศะอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ต้องบอกว่านี่คือความสำเร็จของการทำคอนเทนต์ของลำไยกับการกินผักสดมันก็เป็นการกินปลากระป๋องระหว่างขึ้นเครื่องแต่ทีนี้เนี่ยความยาวก็ไม่ได้เยอะไม่กี่วิไม่ถึงนาทีแต่คนก็วิจารณ์เอาเชิงบวกก่อนอย่างพี่บอยก็มองว่าเออทำไมมันกินง่ายจังวะกินปลากระป๋องกับผักมันจะคาวไหมวะปกติเราก็จะต้องบีบมะนาวหน่อยนึงหรือว่าเอาไปยำหรือเอาไปทำข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยเอาไปทำแกงส้มเรากินสดๆจากกระป๋องแบบนี้เราไม่ได้กินเนาะเชิงบวกไม่เท่าไหร่เอาเชิงลบเชิงลบคนก็วิพากษ์วิจารณ์เขาเนาะเขากินของเขาได้เธอสนามบินก็ให้เอาเข้าไปจนถึงที่รอขึ้นเครื่องติดตัวเอ็กซเรย์ผ่านนะแต่คนก็ไปด่าบอกว่าไม่มีมารยาทกินอาหารกลิ่นแรงกินในที่สาธารณะไม่มีความแบบใคร่ครวญกาลเทศะทำแบบนี้เนี่ยเสียชื่อคนไทยไปหมดโอ้ขยายด่าลำไยมากมายนะคะแต่อันนี้พี่บอยว่ามันเกินไปไหมอะพี่บอยว่าลำไยเขาก็ทานในที่ที่เขาอนุญาตเนาะแล้วเราจะรู้หรือคนที่เดินทางบ่อยๆอ่ะพี่บอยเป็นคนหนึ่งที่บอกเลยเลยว่าเดินทางบ่อยและเดินทางไกลๆจะรู้ว่าการอยู่ในสนามบินเนี่ยมันต้องดูแลตัวเองแล้วก็บริหารจัดการชีวิตไม่มีใครสนใจกันหรอกคนบางคนเธอเขานอนเถือกไถเลยพี่บอยเป็นคนหนึ่งที่ก็นอนเวลารอเครื่องสี่ชั่วโมงก็ต้องนอนกินอะไรก็กินง่ายๆหยิบขนมปังฟาร์มเฮาส์ขึ้นมากินก็กินก็พกติดตัวไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องกินรองท้องและบางบางพี่บอยเนี่ยค่ะบางทีเบี้ยน้อยหอยน้อยงบน้อยเราก็ต้องเตรียมของไปเพราะอะไรในสนามบินของมันแพงของแพงแล้วของที่เราอยากจะกินมันก็ไม่ถูกปากเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเรื่องที่บอยจะเล่าวันนี้พี่บอยก็คงจะคิดว่าหนึ่งมันเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อใครๆก็รักเราได้และใครๆก็เกลียดเราได้จากสิ่งที่อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ควรจะด่าหรือว่าวิจารณ์เราเนาะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่ลำไยคงผ่านมาเยอะแล้วก็คงไม่ได้เจอดอกไม้ตลอดเวลาการเจอก้อนหินคำวิพากษ์วิจารณ์ลำไยก็คงจะชินแล้วแต่เรื่องนี้พี่บอยเข้าข้างลำไยเต็มที่นะคะไม่เห็นแปลกกินปลากระป๋องมันจะแปลกตรงไหนไม่ได้เปิดปลาร้าต่อนๆเป็นตัวออกมาแล้วก็กลิ่นคุคุ้งและถ้าเราสามารถจะเอ็กซเรย์ผ่านเข้าไปถึงจุดนั้นได้แล้วไม่แปลกค่ะล่าสุดพี่บอยกลับจาก แอล เอ ตอนไปทำข่าววอลเลย์บอล วี เอ็น แอล ที่สหรัฐพี่บอยก็ซื้อข้าวจากร้านอาหารไทยเป็นข้าวผัดกับผัดซีอิ๊วแล้วก็เอ็กซเรย์เข้าไปกินระหว่างรอขึ้นเครื่องถูกกว่าไปกินสนามบิน ยี่สิบสามสิบ เหรียญซื้อข้างนอกเข้าไป สิบสอง เหรียญไม่มีใครว่าถ้ามันไม่ใช่ของที่ผิดระเบียบหรือว่าผิดกฎหมายอะเธอทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่บอยจะบอกตอนนี้ก็คือพี่บอยว่านี่คือตัวอย่างของคนเก่งนะที่สามารถที่จะครองใจแล้วก็สร้างคอนเทนต์เป็นไวรัลได้พี่บอยว่าไม่ไม่ใช่ใครนะสมมติ พี่บอยเองหยิบปลากระป๋องขึ้นมากินแล้วถ่ายพี่บอยว่าพวกเธอก็คงจะไม่ ไม่ได้เป็นกระแสแบบนี้เดี๋ยวลองไหมเดินทางครั้งหน้าพกปลากระป๋องสักยี่ห้อหนึ่งใครเป็นสปอนดีคะไปยืนกินหรือไปนั่งกินพร้อมกับผักแบบนี้จะมีคนกดติดตามฉันมากมายถล่มทลายแบบลำไยหรือเปล่าก็คงจะไม่มีถูกไหม ก็เป็นถือว่าเป็นบารมีเป็นศักดิ์ศรีเป็นความสามารถของลำไยเวลาทำอะไรแล้วมันเป็นไวรัลมันก็มีคนที่ดูแล้วมันก็ชอบคลิปคลิปนี้เนี่ยมันถูกทุกทางถูกทุกข้อมันมาแบบในจังหวะที่เรียกว่าเป็นโซเชียลคอนเทนต์ที่มัน the best มันปังมากๆหนึ่งเจ้าตัวก็สวยชวนมองสองอากัปกิริยารอยยิ้มการกินก็ดูสดชื่นน่ารักมีความสุขสามสิ่งที่ถือสิ่งที่กินก็แปลกกว่าชาวบ้านชาวนาเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คนก็ต้องหยุดมองคลิปนี้แล้วก็กลายเป็นไวรัลแชร์ไลค์ แล้วก็กดติดตามกันมากมายนี่คือเรื่องราวที่ไม่เป็นอะไรเลยแต่เป็นประเด็นและเป็นประเด็นที่สุดท้ายแล้วต้องบอกเลยจะด่าหรือจะชมถ้าพี่บอยเป็นลำไยพี่บอยชอบค่ะทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันน่ารักก็คือในห้างประจักษ์ชัยในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยก็สมกับเป็นนักการตลาดธุรกิจเพลงที่ปลุกปั้นลำไยมาตั้งแต่วันที่เป็นใครก็ไม่รู้จนโด่งดังเนี่ยนะคะเขา repost เลยสร้างกระแสเก่ง หลายคนบอกพลิกวิกฤตที่คนด่าลำไยให้เป็นโอกาสด้วยการ repost นะบอกว่าพรีเซนเตอร์ปลากระป๋องควรเข้าลำไยแล้วแบรนด์ไหนจะไหวทีแรกอะตอนที่ฉันเห็นลำไยกินอะฉันคิดว่านางอะ tie-in โฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์นั้นแต่ลำไยจะใช้มือบังโลโก้บางส่วนเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้คนเห็นแบรนด์เต็มๆถ้าจำไม่ผิดดูอะน่าจะเป็นปลากระป๋องตาสามแม่ครัวนะคะก็อร่อยนะทีนี้เนี่ย ในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยก็ repost เนาะบอกว่าเอ้ยพรีเซนเตอร์ปลากระป๋องต้องเข้าลำไยแล้วก็บอกว่าตั้งชื่อเป็นฉายาให้ปีนี้ฉายาซุปตาปลากระป๋อง เออล่าสุดเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานี่เองค่ะทุกท่านค่ะในห้างประจักษ์ชัยก็ไลฟ์จากสนามบินสุวรรณภูมิไปส่งลำไยอีกลำไยเล่นที่ออสเตรเลียเสร็จก็ไปญี่ปุ่นต่ออีกห้าวันรอบนี้เป็นทริปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ฉลองวันเกิดลำไยคือวันที่สามก็ไปต่อจากออสเตรเลียไปญี่ปุ่นก็น่าจะมีงานด้วยไหมไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าก็เป็นโบนัสให้กับทีมงานก็ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงนี้ก็ร้อนนิดนึงนะแต่ว่าก็เป็นปลายฝนต้นหนาวนะคะในห้างประจักษ์ชัยก็แซวนั่นแหละบรรดาแฟนคลับในห้างแฟนคลับลำไยก็มาถามเรื่องดราม่าปลากระป๋องในห้างบอกรอบนี้ไม่ได้เอาปลากระป๋องไปนะเชื่อว่าไปญี่ปุ่นของกินมันกินง่ายแล้วมันใกล้ๆกับรสนิยมเอเชียด้วยกันนะคะส่วนภรรยาในห้างประจักษ์ชัยคุณแอนนาผู้เสริมว่าปลากระป๋องที่กินนั่นน่ะก็ซื้อที่ออสเตรเลียนั่นแหละเป็นแบรนด์ไทยผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนั่งข้างๆลำไยตอนกินปลากระป๋องที่ออสเตรเลียยืนยันนะคะยืนยันตอนที่ไลฟ์เลยบอกว่าไม่เหม็นนะไม่มีกลิ่นพร้อมบอกชาวเน็ตที่ด่าลำไยว่าไม่เกรงใจคนข้างๆก็บอกว่าแม่แอนนาบอกว่าคนข้างๆก็ฉันนี่แหละก็คือพวกเดียวกันในแก๊งทั้งหมดนี่แหละก็แก๊งไหทองคำทั้งหมดก็จะไปแคร์เพื่อสรุป ดราม่ากันไปทั้งนั้นดราม่ากันเก่งแต่ในความดราม่าก็เป็นคำตอบของสิ่งที่บอกว่านี่คือวิถีซุปตาขยับซ้ายก็เป็นประเด็นขยับขวาก็เป็นประเด็นฉันเป็นลำไยฉัน happy กับประเด็นนี้เผลอๆได้พรีเซนเตอร์ตัวใหม่เป็น ปลากระป๋องด้วยค่ะอ่ะพี่บอยถามคำถามคุณเห็นคลิปนี้คุณรู้สึกอย่างไรเอาแบบว่าไม่ bias เนาะเอาแบบว่าไม่มีอคติในหัวใจเนาะคุณรู้สึกอย่างไรแต่สำหรับคนที่เขาไม่ชอบลำไยด้วยอะไรก็แล้วแต่ทำดีแค่ไหนน่ารักแค่ไหนก็คงไม่ชอบแต่สำหรับพี่บอยแบบจริงใจเล่านี้ก็คือกลางๆค่ะไม่ตัดสินใครทั้งสิ้น อะไรดีบอยก็ว่าดีแต่อะไรน่ารักบอยก็ต้องขยี้แล้วบอกว่าเฮ้ยชีวิตคนอื่นอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะเลยอะโยงเข้าเพลงไอ้จ๊ะมาหน่อยเพลงอะไร สอดใช่ป่ะ เออโยงเข้าเพลงให้น้องนิดนึงเนี่ยเธอมันก็เป็นประเด็นดราม่าที่ไม่ควรจะดราม่าแต่มันก็เป็นดราม่าที่เราต้องหยิบมาเล่าในจริงใจเล่าวันนี้นะคะและช่วงท้ายจากนี้ติดตามสปอนของพี่บอยเพื่อจะเป็นการขอบคุณลูกค้าที่อยู่กับจริงใจเล่านะคะตัวแรกค่ะฟาเกอร์ไทยแลนด์ส่งผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะใช้แทนครีมนวดได้ทุกวันเลยตัวนี้นะคะ Bond Booster Plex Pro Hair Treatment สีฟ้าสวยตัวนี้ใช้ได้ทุกวันโดยเฉพาะคุณคุณที่ไดผมใช้ตัวหนีบความร้อนเจอแสงแดดผมแห้งตัวนี้บำรุงแล้วทำให้ผมเรานุ่มลื่นชุ่มชื่นในหนึ่งนาทีเลยนะคะ Bond Booster Plex Pro ตัวนี้เป็น Avira Nano นะคะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากฟาเกอร์ที่วิจัยเข้ามาเพื่อที่จะให้สารสกัดตัวดีเนี่ยซึมเข้าไปในเส้นผมได้ง่ายขึ้นโดยใส่ตัวน้ำมันรำข้าวตัวดีจากน้ำมันมะกอกแล้วก็วิตามิน อี ลงไปนะคะจะทำให้ผมเราเนี่ยค่ะกลับมาแข็งแรงถึง เก้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากการวิจัยสูตรนี้ซองสีฟ้านะคะเหมาะกับสาวๆหรือคุณที่ผมแห้งแตกปลายค่ะหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตรวมไปจนถึงออนไลน์นะคะฟาเกอร์ไทยแลนด์พี่ไปปักตะกร้าปักลิงก์เอาไว้แล้วค่ะและอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ต้องกราบและอยู่กับพี่บอยนะคะโตโยต้ารถยนต์ขวัญใจมหาชนคนไทยตลอดกาลค่ะโตโยต้าขยายเวลากับโปรดีๆสุดพิเศษนะคะถ้า Cross ตอนนี้กับ Corolla Cross และ Yaris Cross พร้อมโปรดีๆที่ผ่อนสบาย โมเมนต์นี้ต้องมี Cross นะคะ Corolla Cross ผ่อนต่ำ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทต่อเดือนหรือว่าดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันชั้นหนึ่งค่ะส่วน Yaris Cross ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทต่อเดือนหรือดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สแกนดูข้อมูลรายละเอียดที่ คิว อาร์ นะคะตัวนี้จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมในการตัดสินใจและย้ำให้ทุกท่านทราบว่าโปรดีๆจาก โตโยต้า ขยายเวลาให้ Cross ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ก็คือถึงสิ้นเดือนนี้นะคะพร้อมแล้ว Cross เลยนะคะและอีกหนึ่งผู้สนับสนุนที่มาใหม่ แต่อยู่ในใจคนไทยมานานถึง สามสิบ ปีแล้วนะคะ นั่นก็คือฟิล์มติดรถยนต์ลามิน่าค่ะ สามสิบ ปีลามิน่าอยู่คู่ทุกเจนด้วยความจริงค่ะ ลามิน่าฟิล์มนะคะ ฟิล์มกรองแสงหนึ่งเดียวที่ยืนยันใช้ค่า ทีเซอร์ เป็นค่าลดความร้อนจากแสงแดดจริง ไม่ใช่ ไอ อาร์ และยืนเด่นนวัตกรรม Digital Boost รองรับระบบดิจิทัลรถยุคใหม่ที่ไม่มีฟิล์มใดทำได้ค่ะ พูดง่ายๆเธอ เวลาจะเข้าคอนโดเข้าหมู่บ้าน จ่ายค่าทางด่วน ฟิล์มจะทำให้สัญญาณกับเครื่องลิงก์กันง่ายๆ ไม่สร้างอุปสรรคในการที่จะเชื่อมต่อสัญญาณนะคะ และลามิน่ายืนยันความเชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับฟิล์มกรองแสงมากว่า สามสิบ ปีค่ะ ย้ำนะเธอไม่ใช่ฟิล์มอะไรก็ได้ ย้ำให้ติดฟิล์มดีๆ ฟิล์มคุณภาพสั่งตรงและนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาค่ะ นี่คือจริงใจเล่า ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ ห้ามบ่นว่าสปอนเซอร์เยอะ เธอต้องดีใจกับฉันที่สปอนเยอะ เพราะถ้าสปอนเยอะแล้วจริงใจเล่าก็จะอยู่ตลอดไป ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ขอ มุมมองหรือขอหัวข้อก็ได้อยากให้พี่บอยจริงใจเล่าเรื่องอะไร วิจารณ์วิเคราะห์เรื่องอะไรแนะนำกันมานะคะ และขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟัง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ